นะครับ วันนี้ก็จะพูดเรื่องของกรองแอร์รถยนต์นะครับ มีคุณสมบัติอย่างไรนะครับกรองแอร์นะครับ ผมจะมาอ่านให้ฟัง ก็ไม่เคยได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับไปพอดีไปเปิด เจอนะครับ แอร์ฝุ่นเยอะมากนะครับ ทำไมต้องใส่กรองแอร์นะครับ ก็คุณสมบัติก็คือ คอยเย็นไม่อุดตันจากฝุ่นนะครับ และสิ่งสกปรก นะครับ ที่อยู่ในระบบนะครับทำความเย็นนะครับ ถ้าเราไม่ใส่จะทำให้ฝุ่นมันทะลุเข้าไปในระบบนะครับ แล้วก็เกิดความเสียหายได้นะครับ แล้วก็ข้อ 2 กรองฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกไม่ให้เข้าไปภายในห้องโดยสารนะครับ ข้อ 3 ห้องโดยสารนะครับ ภายในรถสะอาด ไม่หมองเร็วเพราะฝุ่นละอองนะครับ ก็ระยะการตรวจสอบนะครับของเนี่ยครับ กรองแอร์ครับทุกระยะ 6 เดือนนะครับ หรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ ตามที่กล่องมันบอกมานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้สนใจในเรื่องนี้สักเท่าไหร่ก็เลยมันมีกลิ่นอับนะครับ ก็เลยถอดออกมาดูนะครับ จาก EP ที่แล้วนะครับ ผมก็จะมาทำนะครับ การเปลี่ยนให้ดูนะครับ แบบวิธีคร่าวๆนะครับ อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ ในการถ่ายทำก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ ที่ผมซื้อไปนะครับเผื่อท่านใดนะครับ สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถซื้อได้ตามลิงก์นะครับ
นะครับ ก็จะมาต่อกันนะครับ EP 2 นะครับ ก็ซื้อกรอง แอร์มาใหม่นะครับยี่ห้อนี้ครับ ก็เพิ่งได้มานะครับ ก็ถ่ายทำกันตอนมืดกันเลยนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยภาพอาจจะไม่ชัดเสียงอาจจะ ไม่ชัดเท่าที่ควรนะครับ เดี๋ยวมาถอดกันเลยสำหรับการเปลี่ยนกรองแอร์ EP 2 นะครับ EP แรกรื้อออกมาให้ดูครับ ยังไม่ทัน ได้สั่งซื้อนะครับ วันนี้ก็ได้สั่งซื้อมาแล้วครับ ก็จะนำมา เปลี่ยนให้ดูกันนะครับว่า ของเทียบนะครับ ราคา 135 บาทนะครับ จะใส่ได้พอดีกับ ช่องกรองแอร์ของเราหรือเปล่านะครับ โปรดติดตามชมกันเลยครับ ขั้นแรกก็เปิดเก๊ะของเราก่อนเลยนะครับ เปิดมาฟึบเบื้องต้นนะครับ ก็ทำนี่นะครับ ตัวนี้ เห็นไหมครับท่านผู้ชมตัวนี้ สามารถบีบเข้าได้นะครับเนี่ยครับ เราก็ดันเข้ามานะครับ ข้างซ้ายข้างขวาเหมือนกันนะครับ ดันเข้ามาเช่นกันนี่ครับ เนี่ยตัวนี้จะมีรอยบากไว้ให้ดันนะครับ เราก็สามารถดันชั้นนี้เนี่ยดันเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดนะครับ ผมอาจจะไม่ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่า ไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ ก็ออกมาแล้วเนี่ยครับรอยบากของเราที่ดันไปเนี่ยตรงนี้ครับนี่มีตัวล็อกอยู่ นี่นะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาดึงกันเลย นะครับ ดึงกองนี่ครับกรองแอร์ ดึงออกกันเลยเดี๋ยวดึงมาเปลี่ยนกันนะครับ โอ้งานเข้านะครับไม่มีแฟลชนะครับ เอาไงดีเอ่ยความสว่างไม่มีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาเปลี่ยนให้ตรงนี้ละกัน นะครับเนี่ยฟ้าบเนี่ยครับ มืดไปหน่อยรีบทำนะครับ เนี่ยครับ นะครับมาถ่ายต่อกันเลยนะครับเนี่ยของใหม่นะครับของใหม่ที่ได้มานะครับสั่งซื้อจาก Lazada นะครับ135 บาทนะครับบวกค่าจัดส่งนะครับเป็น155 บาทนะครับ นี่ครับใส่ไปเลยนะครับ ฟื้นอันนี้เป็นกรอบนะครับก็ยัดใส่เข้าไปนี่ครับโอ้ พอดีเป๊ะนะครับเนี่ยพอดีเบ้าเลยนี่นะครับ เนี่ยเสมอเลยนะครับ เสมอกันเลยนะครับใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะใส่กลับคืนนะครับเนี่ยมืดไปหน่อยนะครับ ก็ ขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับโปรดช่วย กดกระดิ่งนะครับ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ